ติดตามอัปเดตเส้นทางพายุวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พายุดีเปรสชันบริเวณทางประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ทางช่วงตอนกลางในวันนี้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน หลังจากนั้นจะมีกำลังแรงขึ้นและจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามตอนใต้ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นปกคลุมบริเวณทางประเทศเวียดนามและทางทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้พายุนี้จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับ โดยพายุนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย แต่จะส่งผลทำให้มรสุมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือพัดพาความชื้นเข้ามาปกคลุมอย่างประเทศไทยด้วยกำลังที่แรงขึ้น ส่งผลทำให้ไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น ยังคงต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องครับ